สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโรงเรียน Abbey College Cambridge นะครับสำหรับที่ใครสนใจจะไปเรียน หรือว่ากำลังจะไปเรียนแล้วอยากได้คำแนะนำก็ดูคลิปนี้ได้นะครับ จะบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าผมมีความสุขมากนะครับ แล้วก็สนุกมากเลยในการได้ไปเรียนที่โรงเรียนนี้นะครับ คุณภาพการสอนเนี่ยมันดีกว่าโรงเรียนก่อนที่ผมจะไปเนี่ยก็คือโรงเรียนรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งมันก็แน่อยู่แล้วนะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือ mindset ผมครับมันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมเนี่ยต้องเปลี่ยน mindset ตัวเองเพราะว่าไปเรียนที่นี้เนี่ยจ่ายตังค์ไปแพงเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับ ซึ่งผมไม่ได้คิดแบบนั้นตอนเรียนอยู่ที่ไทยนะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ผมขอพูดเรื่องเรียนก่อนเลยแล้วกันนะ เรื่องเรียนเนี่ยเขาสนใจเขาแบบมุ่งมั่นในการสอนมากนะครับ ถ้าคุณเรียนไม่ได้หรือคุณเรียนไม่ดีเนี่ย คุณสามารถ request support class ได้นะครับ หรือว่าคุณสามารถ หรือว่าครูเนี่ยเขาก็จะให้คุณไปอยู่ใน support class นั้นเลยนะครับส่วนใหญ่ support class เนี่ยก็จะเป็นตัวต่อตัวนะครับ หรือว่ามีอยู่แค่ไม่กี่คนนะสองสามคนประมาณนี้นะครับ หรือว่าช่วงไหนที่มันใกล้สอบเนี่ยก็อาจจะมีคนเยอะขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าคือที่สำคัญก็คือคุณจะได้รับการติวตัวต่อตัวด้วยนะครับ คุณครูติวเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ support เราดีมากเลยนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรในโรงเรียนเนี่ยเราก็สามารถไปคุยกับเขาได้เลยนะ เช่นไม่ชอบครูคนไหนสอนแล้วเราไม่อยากไปพูดใส่ครูคนนั้นตรงๆเนี่ยก็ฝากติวเตอร์บอกไปได้นะครับ เช่นเรื่องประมาณนี้นะ เราสามารถทักแชทส่วนตัวครูไปได้เลยนะครับ ถ้าใครขยันหน่อยเนี่ยก็จะตอบเร็วนะ ตอบตอนวันหยุดก็ได้นะครับ ทักไปถามการบ้านอะไรเงี้ย ก็คืออันนี้คือการเป็นการ support การเรียนของเด็กที่ผมเห็นว่ามันดีมากนะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนผมเนี่ยตั้งใจมากกว่าเดิม ผมขยันมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีการบังคับเรียน ไอ เอลส์ ด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับ ไอ เอลส์ ถ้าคนไหนเนี่ย ไอ เอลส์ ยังไม่ถึงที่มหาลัยกำหนด หรือว่าถ้าไม่ได้เรียน A level เราเข้ามหาลัยเนี่ย เขาก็จะบังคับเรียนภาษาอังกฤษอยู่ดีครับ แต่ของโปรดของผมเลยนะครับ ก็คือการช่วยทำ ยู แคส นะครับ ไม่ใช่แค่ช่วยทำในระบบอย่างเดียวนะครับ ช่วยเพิ่มโอกาสติดด้วยนะครับ มหาลัย top ห้า ของอังกฤษเนี่ยเขาคือเกรดเด็กทุกคนที่ apply ไปเนี่ยคือเกรดดีเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเขาจะแยกแยะเด็กพวกนั้นออกจากกันยังไง ก็คือมองจากประสบการณ์ทำงาน หรือว่าโปรเจกต์ที่เคยทำครับ ทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ให้ทำทุกคนนะครับ มันเป็นเรื่องบังคับ จะมีโปรเจกต์มาให้ทำ มันเป็นงาน research ในเรื่องที่ตัวเองเนี่ยสนใจ สมมติผมเนี่ยสนใจเรื่อง bio biotechnology หรือ biochemistry อย่างนี้นะครับ ก็จะมีการ research มาในเรื่องนั้นให้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นทั้งทำให้เรามีโปรเจกต์เขียนเข้าไปใน personal statement apply เข้าไปในมหาลัยใช่ไหม แล้วสองเนี่ยก็คือการสร้าง skill research ครับ ซึ่งมันจำเป็นมากในการเข้ามหาลัยนะ
แล้วในแต่ละวิชาก็จะมีอีเวนต์แบบนี้ครับ ที่จะมีนอกเรื่องการเรียนนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ก็จะเสร็จดึกหน่อย
เรื่องการเรียนเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แล้วเรื่องกิจกรรมล่ะ กิจกรรมนี่บอกเลยนะครับว่าไม่แพ้การเรียนเลย มีกิจกรรมแทบทุกสัปดาห์นะครับ ชมรมก็เยอะ ซึ่งเอาตรงๆนะแทบเข้าไม่ทันเลยนะครับ มีกิจกรรมแบบหลากหลายด้วยนะครับ คุณเป็นคนยังไงไม่ต้องห่วงครับ มีกิจกรรมเพื่อคุณแน่นอน เช่นมีแบบคอนเสิร์ตช่วงแบบทุกเทอมเลยนะครับ บางเทอมก็มี สอง อัน แล้วก็มีแข่งกีฬาแข่งเล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ
อันนี้เป็นงานคอนเสิร์ตที่ให้ร้องเพลงภาษาแม่ของตัวเองนะครับ น้องเขาก็ร้องเพลงคนมีเสน่ห์นะครับ แต่ว่าผมต้องตัดเสียงออกไป งานฟังผมก่อนแล้วกันอ๋อดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
มีงานโชว์ศิลปะของนักเรียนในโรงเรียนที่เขาทำมาโชว์ หรือว่าการไปเที่ยวการไปทัศนศึกษาไปเล่นโบว์ลิ่งไป เล่นกีฬาอะไรต่างๆครับ พาไปดูบอลก็มีนะ ถ้าใครเข้าชมรมไปนะครับ ก็คือกิจกรรมเนี่ยมันจะแน่นพอๆกันเลยกับการเรียนนะครับ มีการไปเที่ยวสวนสัตว์เที่ยวสวนสนุกอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาคิดว่าเนี่ยถ้าเรียนหนักแล้วเนี่ยก็ต้องเที่ยวให้หนักเหมือนกันครับต้องเล่นให้หนักเหมือนกัน แล้วโรงเรียนล่ะ น่าอยู่ไหม ผมก็ต้องบอกถึงเมือง cambridge ก่อนเลยนะครับ cambridge เนี่ยมันเป็นเมืองที่น่าอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ ในฐานะนักเรียนนะครับ มันไม่ได้แบบวุ่นวายเหมือนลอนดอนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็เจออะไรแปลกๆที่มันแบบเจอได้ทุกทั่วที่อังกฤษอะถ้าใครไปก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ กับการเจอคนแปลกๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมอยู่ สอง ปีเนี่ยก็ก็ยังไม่ชินนะครับ วันแรกที่ผมไป cambridge นะ วันแรกเลยที่ผมไปถึงปุ๊บใช่ไหม ผมไปเที่ยวข้างนอกแน่นอน ผมเห่อไง ใช่ ทุกคนก็ต้องไป แล้วผมก็ไปเดินตอนเย็นๆนี่แหละ มันมืดเร็ว แล้วก็เจอคนเมาตะโกนใส่หน้าครับ คือ มันแปลกมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็ชินนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็ชิน เพราะผมก็เริ่มชินขึ้นมาแล้วครับ แต่ว่านั่นแหละ สอง ปีนะกว่าจะเริ่มชิน โรงเรียนเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง cambridge มากนะครับ นั่งรถบัสไปแป๊บเดียวครับ สิบ นาที สิบห้า นาที เดินไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะ ห่างประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ แล้วโรงเรียนก็อยู่ใกล้ป้ายรถเมล์ด้วยนะครับ แล้วโรงเรียนเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้ห้างร้านสะดวกซื้อถึง สาม ร้าน มีโรงหนัง มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับ มีสนุก มีโบว์ลิ่ง มีร้านตัดผม ร้าน ชานม ร้านคาเฟ่ ร้านตัดผมพูดไปแล้ว ในรัศมี ห้าร้อย เมตรนะครับ คือมันใกล้มากนะทุกคน มันไม่รู้สึกเหมือน ห้าร้อย เมตรเลยด้วยซ้ำอะผมเดินไปซื้อชานมแบบบ่อยมากนะครับ ตอนเรียนเนี่ย เข้ามาดูในโรงเรียนกันบ้างนะครับ ที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีสนามบาสเล็กๆอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้ตอนพักเที่ยงนะครับ เล่นได้ตอนเย็นนะ แต่ว่าถ้าเป็นมีตอนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะพาไปที่ศูนย์กีฬาซึ่งอยู่ติดกันเลยนะครับ มีกีฬาให้เล่นหลายแบบมาก มีบาสตีแบดอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนวันเสาร์อาทิตย์นะ สำหรับสายกีฬาก็ไปไปได้ มันเป็น โรงเรียนที่ไม่ได้มีอาคารใหญ่อะไรนะครับ เป็นโรงเรียนเล็กๆ เรื่องกินเนี่ยครับ เรื่องสำคัญเลย จะบอกว่าอาหารอังกฤษอ่ะมันไม่เคยอร่อยหรอกนะครับ โดยเฉพาะเชฟคนอังกฤษเนี่ยนะ โรงเรียนนี้ก็พยายามจะเสิร์ฟหลายๆชาตินะครับ อาหารหลายๆชาติ ซึ่งผมว่าเขาอยากให้เขาทำเลยครับ เพราะมันเหมือนเป็นการมันเป็นการดูถูกวัฒนธรรมชาติอื่นมากเลยครับในการทำอาหารของคนอื่นแต่ละคน ถ้าใครไม่ชอบอาหารร้อนเนี่ยก็ไปกินคาเฟ่ได้นะครับ คาเฟ่ก็จะมีของเวฟนะ แล้วก็มีพวกกาแฟ ชา หรือว่าช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้นะครับ ของเหมือนคาเฟ่เรียนในหลักสูตรอังกฤษเนี่ยก็จะมีเวลาว่างเยอะหน่อยนะครับ เวลาว่างเราจะไปไหนไป common room ได้นะครับ ตอนระหว่างเรียน common room เนี่ยก็จะมีโต๊ะสนุกอยู่ด้วยนะครับ มีบอร์ดเกม มีที่นั่งนั่งคุยนั่งทำงานนะครับ ก็จะมีคนคุยกันเยอะหน่อยนะครับ ตอนระหว่างเรียน ตอนปิดเทอมเนี่ยเขาจะมี PlayStation มาเล่นกันด้วยนะ แล้วก็ตอนตอนบอลโลกเนี่ยผมก็ได้ดู บอลโลกด้วยครับใน common room นี่แหละ ถ้าใครอยากทำงานเงียบๆตอนระหว่างวันนะครับ ก็ไปที่ห้องสมุดได้ ซึ่งมันไม่ค่อยเป็นห้องสมุดนะ เรียกว่า study room ดีกว่านะ คือเป็นห้องห้องติวแล้วกันครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเงียบกว่า ห้องเรียนล่ะ ห้องเรียนเนี่ยนะครับ จะไม่เกิน สิบสอง คนนะครับ โดยประมาณ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันไม่ มันไม่ถึง สิบ คนนะครับ มีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนนะ แล้วแต่ห้อง ในถ้าใครเรียนพวก science นะครับ เคมี bio ฟิสิกส์อย่างนี้นะครับ ก็จะเรียนในแลบตลอดเลยนะครับ ซึ่งเก้าอี้มันนั่งแบบ โอ้โห นั่งไม่สบายเลยนะครับ ถ้าใครเรียน เรียน science สามวิชาเนี่ยก็สู้ๆด้วยนะครับ อาจจะหาที่นวดหลังไว้เลย ในห้องเรียนอื่นๆนะครับ จะจะเป็นห้องปกตินะครับ แต่ว่า กำแพงเขาเนี่ยเขียนได้ครับ เพราะว่ากำแพงเนี่ยเป็นกระดาน แล้วข้างหน้าจากที่จะเป็นกระดานเนี่ยก็จะเป็นทีวีครับ ซึ่งทีวีนี้ก็ครูเขาจะใช้สอนนะเขาจะเขียนบนทีวีนั่นแหละเป็นทีวี touch touch screen นะครับ แล้วก็ใช้ดูบอลโลกได้อีกด้วยครับตอนบอลโลก ในโรงเรียนก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูหอพักกันแล้วกันครับ
นี่คือตัวผมตอนตัดต่อนะครับ เมื่อกี้ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งก็คือลืมพูดเรื่องห้องโถงนะครับ ห้องโถงเนี่ยเขาจะใช้ในการประชุมนะ ส่วนใหญ่แต่ว่าเราสามารถจองได้นะครับ นักเรียนสามารถจองได้จะเอาไปทำอะไรเหรอ เอาไปแบบตีแบดนะครับ ผมจองตีแบดแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ หรือว่าตีปิงปองก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไปทำอะไรก็ได้จริงๆแล้วถ้าใครเต้นเคป๊อปอย่างนี้นะครับ ก็จองไปได้นะ แล้วก็ ดูบอลโลกก็ได้ด้วยครับ แล้วผมก็ขอให้เพื่อนรีวิวด้วยนะครับ แล้วนี่คือคำ รีวิวของเพื่อนครับ ครูบางคนดีมากใส่ใจนักเรียนมาก มีการประชุมปรับเปลี่ยนหลักสูตรตลอดเวลาให้ดีขึ้น แต่หลักสูตรอังกฤษดีเข้มข้นให้นักเรียนรู้สึกว่าต้องค้นคว้าความรู้เข้าใจตัวเองตลอดเวลาจบมารู้จริง รู้ลึกในด้านนั้นๆ ความกดดันกำลังเหมาะสม แล้วผมคิดว่าเขาบอกว่าเห็นคนอื่นติวอยู่ตลอดเวลานะครับ เลยมีกำลังใจในการติวเหมือนกัน คุณครูรู้จริงและมีแหล่งข้อมูลแหล่ง resource past paper เยอะ เข้าใจความแตกต่างทางด้านภาษาอังกฤษของนักเรียนแต่ละคน แต่โรงเรียนก็น่าเบื่อบ้างเพราะแบบถึงเวลาบางคนอาจหลับเหรอ ต้องไปบอกให้มันพิมพ์ดีๆแล้ว ไปเข้ากลุ่มคนที่พูดภาษา original เดียวกัน เลยอาจรู้สึกว่าเข้ากับเพื่อนต่างประเทศยาก แต่ว่าแต่ใช่ว่าไม่เปิดใจนะ อันนี้เอกานะครับ เคยโผล่มาช่องเราแล้วพิมพ์มาแค่เนี้ยเมืองดีกิจกรรมน่าสนใจครู helpful อาหารกลางๆ โดยรวมให้ เจ็ด เต็ม สิบ นั่นแหละครับทุกคนเสียใจด้วยนะครับ ผมมีเพื่อนแค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปต่อไปผมจะไปรีวิวหอนะครับทุกคน ก็ถ้าใครอยากเห็นหอเนี่ย ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ แล้วอะไรอื่นๆที่เกี่ยวกับ Cambridge นะครับ เที่ยว Cambridge ที่สวนสัตว์ที่โรงเรียนเคยพาไปอะไรอย่างนี้ ผมก็เคยลงไว้ในช่องนี้หมดแล้วนะครับ ไปเช็คกันได้นะครับ กดเข้าไปในช่องผม แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย